กับสบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงมาสุขุสุขคนเด้อสมองสมบอน พบพ้อกับซ่องบ่าวภูไทคือเก่าพี่น้องบรรยากาศยามเที่ยงๆเนาะ แม่นอ้าวจากอิหยังแม่นพี่น้องบ่เห็น สาวการ์ตูนกำลังปิ้งไก่พี่น้องเอ้ย คั่วกินคือเก่าพี่น้อง ข้าวคั่วคือเก่าพี่น้องตูบน้อยคือเก่า บรรยากาศดีหลายพี่น้องเอ้ย ลูกชายก็นอนพี่น้อง นอน ลูกชายก็นอนพี่น้องเหลื่อมขนาดวะ ยังแสงแดดต่อ ทางตาเพิ่น
สบายดีพี่น้องอยากนอน
อยากนอนบ่มีขายเลยพี่น้อง
มีแต่ปิ้งไก่มีไก่
มีแต่ปิ้งไก่สิขายให้พี่น้อง กำลังย่างไก่พี่น้อง
ไก่ย่างห้าดาว
กินกับตำ ตำหมากถั่วพี่น้องนี่พี่น้องหมากถั่วเฮา เอามาแต่บ้านพี่น้องหมากถั่วกะย่าเพิ่นให้มา
ที่ยาวันในบ้านนี้แล้วพี่น้องเอ้ย
ทั้งหมากถั่วทั้งหมากพริกพี่น้องนี่เฮาสิมาตำกินมื้อนี้ เมนูตำหมากถั่วปิ้งไก่พี่น้องอาหารบ้านเฮาเนาะ
ตำถั่วมาเบิ่งสูตรใหม่เด้อพี่น้อง
แซ่บคือเก่าพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิหาเก็บผักมากินกับก่อน
เก็บนะพักเอง
สาวการ์ตูนตำหมากถั่วพี่น้อง
น้องก็ตำบักพริก
คือตำหมากพริกใส่หลายแท้เนาะพี่น้องมันบ่เผ็ดบ่
เผ็ดบ่ บ่เผ็ดดอกพี่น้อง
ใหม่แล้วพี่น้องเอ้ย ปิ้งไก่ไปนะพี่น้อง
ยัง
มันมันแห้งพี่น้อง เพิ่นมักแบบมันๆพี่น้องเอ้ย
มักของมัน
มักของมันๆพี่น้อง ตำหมักถั่วมื้อนี้เฮาบ่ใส่ปลาแดกพี่น้อง
สูตรใหม่
สูตรใหม่ สาวการ์ตูนกินปลาแดกบ่ได้มื้อนี้คลำ บ่กินยาแล้วคลำปลาแดกพี่น้อง
ซื้อยาดีพยาธิมากิน
ยาพยาธิเพิ่นว่า
ยาปัว
ยาปัวพี่น้องก็เลยบ่ได้กินปลาแดก เฮาสิใส่แต่เกลือแป้งนัวพอ
น้ำปลา
ใส่น้ำปลาอีก
ใช่แล้วค่ะ
อืม พอแล้วจ้ะ
ตำเบิดบ่มาเฟือ
บ่บ่
พอเดี๋ยวเนาะใช่ไหมเนาะ
แม่น ปรุงก่อนพี่น้องสูตรเพิ่นน่ะ มันจังบ่มันเป็นหยังเขาว่า
ตำแล้วแล้วก็เอาเลยลูกมาตรงบดใส่
บ่ มันจังแซ่บเพิ่นว่าแป้งนัวลงก่อน
โอ้แล้วใหม่เบิด น้ำตาล
น้ำตาลออกด้วยนะพอแล้ว
พอแล้ว
ออกด้วยนะ ใส่น้ำตาลกับแป้งนัว พี่น้อง ใส่เกลือนิดนึงนะ
เกลือ ปกติเฮาตำเฮาสิบ่ใส่เกลือบ่นิดแหละคนเฮาบ่ได้ใส่ปลาแดกเด้
ปกติบ่ บ่ใส่ ปกติเราบ่ใส่เกลือเลยพี่น้องเราสิใส่แต่ปลาแดก
เฮาใส่เกลือ
บาดนี้เราบ่ใส่ปลาแดกเราใส่เกลือพี่น้องแทน
กินเกลือ
กับน้ำปลานิดนึง
น้ำปลาลง
กำลังตำพี่น้องตำบ่ต้องตำแหลกเนาะมันจังแซ่บตำถั่วนี่
บ่แหลกมันก็บ่เข้า
มันต้องได้ยำได้กรึบๆๆๆเนี่ย
แต่มื้อนี้แซ่บแน่นอนเพราะว่าใส่ปลาแดก
แซ่บแน่นอนบ่ใส่ปลาแดกพี่น้อง สูตรใหม่แล้วบ่แม่นสูตรใหม่ดอกคลำพี่น้อง สาวการ์ตูนกินปลาแดกบ่ได้มื้อนี้เพิ่นกินยาเมื่อคืน ยาปัว พยาธิเพิ่น แซ่บๆมากันเด้อพี่น้องเด้อ เผ็ดเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องปิ้งไก่ตำหมักถั่วพี่น้อง ผักเฮาก็มีผักโสมกับ
โอ๊ยดึงไว้
โหระพานิดหน่อยหนึงพี่น้องแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องตอนเที่ยงๆ มามาพี่น้องกินข้าวเที่ยงกันพี่น้อง สบายดีอีกรอบพี่น้องเอ้ยกินข้าวเที่ยงพี่น้อง กินข้าวเที่ยงข้าวเที่ยงเดี๋ยวตั้งไมค์พี่น้องยันว่า เดี๋ยวสิหัวหัวบิดเนาะกล้องเขาบิดบิดที่แบบว่า
นั่งเลย
ไปโลดไปโลดก็สิตั้งไมค์กล้องก่อนนะ เป็นบ่เตียงมันบ่ตรงปานใด อืมได้แล้วบัดกินโลดกินโลดจ้ะนะ เห็นแล้วเจ้านะเห็นคักพอดี
อีกรอบพี่น้อง
มันก็ไปก็จะพอดีกันแล้วก็นั่ง
กินข้าวเที่ยงน้ำกันพี่น้อง
ก็นั่งก้มกันนะ
เมนูแซ่บเสด็จพี่น้องตำถั่ว บ่ใส่ปลาร้า
สบายรอบนึงพี่น้องเอ้ยสอง
แต่ว่าใส่เกลือละล่า
สบายสองรอบพี่น้องโคตรโคตรสบายดี
ลายหลอบลายเละ
เนาะ
เอาอีกเลยเป็นว่าอะไร
สงสัยเป็นบ้าเลยพี่น้องเอ้ย ตื่นเต้นเหมือนว่า
สิกินข้าวก็สิตื่นเต้นมาแซ่บๆมากพี่น้อง เนี่ยคลำพวกคลำน้ำ
วันนี้เราการ์ตูนกินไม่ได้ ข้าวต้มกันไม่ได้กัน
มันเป็นคลำพิษกรรมได้ไหมน้อง คลำโลกมีโรคประจำตัว ถ้าเขาบอกกินยาเขาก็ บ่ต้องคลำเขากินยา
สาวการ์ตูนคลำเบาใส่กินน้ำกระแซ่บคือเก่าตำบักถั่วเออบ่ใส่ปลาแดกคือแซ่บเนาะ แซ่บแบบนึง แซ่บเด้อบ่ใส่ปลาแดกก็ นัวกัน
ยองกิน ถ้าว่าบ่แซ่บกับเมียจะประจำหีก็คือ
บ่มัน แซ่บแซ่บ นัวหิวข้าวจัง ของเช้าบ่ได้กินข้าวพี่น้องกินมา
มันจะกินมาม่า
กินมาม่าคนละห่อกินมาคนละห่อ
แซ่บอยู่เนาะ
แซ่บอยู่ ถ้ามีหมักเล่นใส่แซ่บแล้ว
อืมบ่ใส่สม ขยะ เออ
อืม
แต่เรื่องเขาไม่คิดซื่อๆเลย
แล้วตัวนี้โหดโหเนาะ กระลำปลาแดกมาใส่บักนาว แซ่บเลย มันก็แซ่บอ่ะ
เป็นน้ำบ่ใส่บ่จังเนาะ
หิวเขา บอกคันใส่ลายกับบ่ได้ใส่บักนาวเห็นบ่
บ่ใส่ว่าอันจม
จี๊ดมันแซ่บมันสมโพด ใส่นิดนึงขอใส่ นาว่ากับมานำ
อืม
เห็นบ่อยู่ไทยเขาตำ เขาอยู่ใส่ มะขามเปียกเลย
อืม
ถูกเขาคั่นอันนั้นใส่จังน้อยน้ำน้ำลงจังน้อยมันจังแซ่บ ทำที่ใส่แต่น้ำบางน้ำมันสมโพด มันจี๊ดโพดเนาะ ถ้ากระตุนเอาไปใส่จากดีเลย
ลืม
ลืมข้าวพี่น้อง มันจะที่เขาแห้งเลยลืมบักนาวใส่
ใช่ใช่ใช่
เป็นไง
นี่เป็นหยัง กระดุดยังอืดอืดนะ
หืม
ก็จะดุดอืดอืดอยู่อ่ะ ผมมักง่ายจับนั่นน่ะ อืม ยังห่วง
เห็นบ่
หืม กล้วยทั้งวัน มันตอมดีกว่า
มันนี่ไก่
ข่อยมักนะ บ่มีบ่คือเอาหน่อย
กินซำนี้พอ
อืมคือร้านมันละ แม่มือเขาเข้าเป็นกว่าเพชร แต่คือเป็นคิดได้
เผ็ดเนาะ
อืม นะแต่ช่วงบริได้ ไม่ใช่ไหมกัน
หืม
กินข้าวยังไม่ใช่ไหมอยู่ละ
คลำพอดูเลย
ค่าข้อหน่อย
กินข้าวพอดูเลยคาคอ คลำเขาบอกให้ว่าดูนะพี่น้อง
เป็นยังนอนไม่แต่อยากนอนกินยานิ่มก้อมไปละ
นี่
ไม่แต่อยากนอนนั่งอยู่ซึมๆเลย
อยากพักผ่อนเนาะ อยากนอนไปบ่มีคายเนาะพี่น้อง เราหยอกกันซื่อพี่น้อง
ผลิตผลิตเอง
เราหยอกกันพี่น้อง
ดังนั้นผลิตเองได้
อืม โตโตเข้าไปพี่น้อง โหหินพี่น้อง ที่ในเขาโหหินมีหิน อืมเป็ดแขว กินข้าวตั้งแซ่บ ไปแล้วพี่น้อง เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้พี่น้องถ้าถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าสบายดี